สวัสดีค่ะ ฐานคนมีน้ำยาศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี วันนี้เราจะมาสาธิตแชมพูสระผมสมุนไพร มาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มะกรูดนะคะจะต้องหั่นแว่น มะกรูด1ลูกนะคะ มะนาว1ลูกหั่นแว่น ขิง300กรัมหั่นแว่นนะคะหัวหอม300กรัมจะต้องทุบก่อนนะคะ อัญชัน ดอกอัญชันนี่สดก็ได้ตากแห้งก็ได้นะคะ N8000 น้ำด่างขี้เถ้าต้มสุกนะคะ เราจะนำส่วนประกอบทั้งหมดส่วนที่เป็นสมุนไพรไปตุ๋นประมาณ30นาทีก่อนที่จะนำมาผสมเป็นแชมพูใช้ไว้ในครัวเรือน วิธีการทำนะคะ N8000 นะคะ1กิโลเทหมดเลย ลาโนลีนค่ะช่วยบำรุงนะคะ เกลือประมาณ300กรัม คน N80 ลาโนลีนแล้วก็เกลือเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อเกลือละลายดีแล้ว ผสมน้ำสมุนไพรประมาณ3ลิตร น้ำสมุนไพรที่เราตุ๋น3ลิตรคนลงไปเลยค่ะ ขิง นี่จะช่วยบำรุงผมให้ผมนิ่มสลวย หอมแดงแก้อาการคันนะคะใบฝรั่งทำให้ผม หยุดผมร่วง มะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยให้กลิ่นหอมแล้วก็มีวิตามิน B1 วิตามิน B บำรุงผมนะคะ อัญชันช่วยให้ผมดกดำนิ่มสลวยค่ะ ผสมน้ำด่างอีก1ลิตรนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เติมน้ำหอมกลิ่นที่เราชอบนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหอมสกัดจากดอกโมกค่ะ ถ้าเราเก็บไว้มากกว่า6เดือน ควรจะผสมสารกันเสียนะคะ สัก1หรือ2หยด เสร็จแล้วค่ะ แชมพูสระผมสูตรสมุนไพรจากผลิตภัณฑ์ใกล้ตัวบำรุงผม ป้องกันผมร่วง ป้องกันผมหงอกทำให้ผมดกดำ แก้อาการเป็นรังแคนะคะ ป้องกัน อาการคันศีรษะค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 3 หรือ 4 ชั่วโมงให้ฟองยุบเราค่อยมาเติมใส่ขวดนะคะ เก็บไว้ใช้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ